กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับ เอส เอส Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมขานะคะ เอส เอส Coffee Plus เป็นกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะคะไม่อ้วนนะคะและที่สำคัญเนี่ยเบาหวานความดันทานได้เพราะว่าสารสกัดมาจากหญ้าหวานหญ้าหวานนี่มันแคลอรี่น้อยมากแทบจะไม่เหลือเลยแต่ความหวานนะเต็มเปี่ยมนะคะแต่ว่าแคลอรี่มันต่ำมากและที่สำคัญเนี่ยสารสกัดทุกตัวเนี่ยเราคัดสรรมาอย่างพิเศษเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม
soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงจะดื่มตอนเช้าตอนบ่ายก็ได้นะคะต้องนึกถึง เอส เอส Coffee Plus ค่ะ
ครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับหนึ่งกระปุกอ่าหนึ่งกล่องนะฮะมีสิบห้าซองนะฮะ
หนึ่งกระปุก
ราคากล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะแต่วันนี้ถ้าใครอยากจะได้เป็นโปรเซตพิเศษไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินแบบยาวๆเลยนะฮะซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องนะฮะราคาเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วจ้านะฮะศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยกับ เอส เอส Coffee Plus ครับ
เออนะคะ
มาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับไปดูตั๊กแตนชลดาครับเดือดเลยฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งทำนิสัยต่ำๆนะฮะ
โอ้ยใครอ่ะ
ตั๊กแตนชลดาครับสุดทนนะฮะ
ดีนะที่แม่ไม่ใช่กระเทย
ออกมาโพสต์ฟาดนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมาถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งบอกว่ามีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวเพื่อนมีความคิดเลวๆกระทำกับรุ่นพี่แบบเชี่ยๆแทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรทำไมเพราะอะไรแต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตาไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือว่าถูกแล้วเธอก็ด่าอีกฝั่งลับหลังอย่างสนุกปากแตนจะบอกอะไรให้นะแตนก็มีเพื่อนและก็ทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมากแต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงน่ารักสู้ชีวิตและก็มีความกระตัญญูนะฮะเพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ก็คงมีแค่เธอที่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศ
ค่ะ
พี่จะรอดูนะว่าเพื่อนรักของเธอเนี่ยจะรักเธอยาวนานแค่ไหนคิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อนะหรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่มีความคิดอยู่ในกะลาก็ตามใจ
ค่ะ
คอวยหน่อยไหม
โอ้ย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
โอ้ย
ดังนั้น
คุ้นคน
นะ ดับได้ ดังได้ก็ดับได้นะฮะ
ค่ะ
อย่าพยองจองหองระวังเหอะเพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนนะฮะ
ค่ะนะคะ
ซึ่งอันนี้กระแสต่างๆเนี่ยคนก็ไปพูดถึงแล้วก็จับต้นสายปลายเหตุไปที่นะฮะเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งอย่างจ๊ะนะฮะนงผณีแล้วก็เอมตามใจตุ๊ดด้วยนะฮะซึ่ง
ออกจเหรอ
ใช่นะฮะ
เมื่อวานอะไรวะมีคนมาบอกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือเปล่ากูบอกไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไม่ยุ่ง
เออ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กูบอกแต่ต้องซักก็เป็นเนี่ยหวยมาออกที่จ๊ะจ๊ะ
นั่นแหละ กับเอมเอมตามใจตุ๊ดซึ่งนะฮะคุณจ๊ะ
จ๊ะเอม เจ้าของเวทีอะไรนะ
มิสขี้เมา
มิสขี้เมาแม่อยากจะส่งโอมลงอ่ะมิสขี้เมา
อ่ะซึ่งงานนี้นะคุณจ๊ะเองเนี่ยมีการขอเคลียร์นะฮะหลังโดนโยงแท็กทีมเอมตามใจตุ๊ดแต่คอตั๊กแตนชลดานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคุณจ๊ะเองเนี่ยนะฮะก็โพสเฟซบุ๊กเคลียร์ข่าวกรณีมีเพจหนึ่งโยงว่าเธอแล้วก็เพื่อนซีอย่างเอมตามตามใจตุ๊ดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีปัญหาแตกคอกับรุ่นพี่คือตั๊กแตนชลดาโดยบอกว่าจบนะคะอักษรย่อจอจานออ่างไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยนะฮะเพราะเจ้าตัวเอมเองเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยค่ะเออซึ่งงานนี้เองเนี่ยถ้าในกรณีที่เขาบอกว่าที่เอมเนี่ยเคยด่านักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งลงโซเชียลนั้นน่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อย่อบอไม้ไม้
ค่ะ เออ เออ
ที่เคยไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศ แล้วก็ให้เอมเนี่ยลงจากเวทีหยุดโชว์อันนี้เอมยอมรับว่าด่าจริงแต่ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดาอ่าแน่นอนนะฮะ
บอใบไม้
เออเอมยืนยันเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะยังเอาเพลงของตั๊กแตนไปร้องโชว์อยู่เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะมาด่าคุณตั๊กแตนนะฮะซึ่งก็บอกแบบนี้เลยว่าเนี่ยอย่างไรก็ตามหากตั๊กแตนยังเคืองใจใดๆกรณีแชทลับว่าหลุดออกมาจริงๆเนี่ยจะมีแชทลับนี้หรือไม่หรือจะเป็นการเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่เรื่องของเอมด่านักร้องอีกคนเนี่ยอันเนี้ยเอมเนี่ยเปิดอกเลยว่าด่าจริงแต่ไม่ใช่คุณตั๊กแตนแต่เป็นนักนักร้องที่อักษรย่อบอใบไม้ที่ไปโชว์ตัวต่างประเทศแล้วก็เหมือนว่าคุณเอมโชว์ก่อนและนางบอใบไม้ก็ขึ้นที่หลังแล้วเหมือนว่า
ค่ะ ใครวะบอใบไม้
อาจจะนี่นี่หรือเปล่า
อ๋อ โอ้ยโอมทำไมโอมคิดเหมือนแม่เลย
อะไรนะ
โอมคิดเหมือนแม่เลย
ไม่มีใครอีกอะ
ฮะแม่คิดคิดเหมือนแม่
ไม่ไม่หมายถึงว่าแล้วถ้าบอใบไม้มีใครอีก
ไม่มี
เฮ้ย
มีคนเดียว
บ้าผู้เขาไม่ได้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
อืมอีโอม นักร้องลูกทุ่งบอใบไม้ต่างประเทศมันก็มีแค่โชว์ตัวอยู่ไม่กี่คน
อืม
แต่ตอนนี้บอใบไม้คนนั้นเขาไปดีแล้ว
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เขาไปนอนอยู่ที่ลาดยาวแล้ว
ไม่รู้
<laughs> ลาดยาววิลเลจ
ไม่ได้พูดถึงใคร
เอ้า มึงไม่ได้พูดถึงใครแต่มึงเขียนอย่างเงี้ย
อะไร
เนี่ยมึงเขียนอย่างเงี้ย เขียนอย่างเงี้ยมึงให้กูเปิดสิ
เฮ้ย หยุด
อีที่ชอบเขียนเหี้ยๆเนี่ยอีเนี่ยเออ
แหม แต่เมื่อกี้พูดว่าแหมคิดก่อนคิดเดียวกับแม่เลย
แม่แค่คิดอยู่ในใจ
อ้าวอมเขียนมาจะได้รู้ว่ามันคิดเหมือนกันไหม
ไม่เขียนไม่ต้องเขียนทำปากก็ได้
ผมเหมือนกันแหละเหมือนกันแหละ
อยู่ในใจ แต่ตอนนี้น้องๆบอใบไม้คนนั้นเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศแล้ว
เออ
นะคะ เขาไปนอนสบายอยู่ที่ บางขวางรีสอร์ท <laughs> ลาดยาววิลเลจบางขวางรีสอร์ทคลองเปรมเรสซิเดนต์เออ
อืม อืมนั่นแหละ
อะไรนะที่กำลังจะถูกถูกรื้อตรงอโศกชื่ออะไรนะ
อะไรวะ
คอนโดอ่ะที่เป็นข่าวอ่ะ
ไม่รู
ที่กำลังจะโดนรื้อที่คนที่แถวอโศกอ่ะ
้ ไม่รู้ไม่รู้สิ
มันลงท้ายด้วยอะไรล่ะจะมาต่อด้วย
อ๋อ
นั่นแหละ
แต่เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ
โอ้ยอีบอใบไม้
แม่อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ
พูดมาแค่นี้ บอใบไม้ใครอะ
ก็ไม่รู้ไง
บอใบไม้
ผู้หญิงผู้ชายมันก็เยอะ
ร้องต่างประเทศมีอยู่คนเดียวกูจำได้ที่กูดูล่าสุดเนี่ย มีร้องต่างประเทศคนเดียว
อืม
เออโอมอยู่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยโอมน่าจะรู้ดีกว่าแม่
ไม่รู้
ตั้งแต่โอมเขียนมาถูกแล้วแหละเออลาดยาววิลเลจนั่นแหละเออ
<laughs> ไม่ใช่หรอกแหมไปว่าเขาแต่ว่ากรณีที่แบบว่าคุณเอมก็ยอมรับว่าเคยได้นักร้องลูกทุ่งจริงแต่ไม่ใช่คุณตั๊กแตนแค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอ
อืมแต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณตั๊กแตนหมายถึงใครไง เออ
กระเทยมีเป็นล้านคน
กับเพื่อนสีไงเป็นเพื่อนรักกันนะ
กระเทยมีเพื่อนรักกับนักร้องลูกทุ่ง มีอยู่ตัวเดียว
ก็ยังงงอยู่ว่าใคร
นะคะ
เออนะครับ
ทำบุญบ้างนะลูกนะช่วงนี้ข่าวมาเยอะจังเลย
อย่า
นะคะส่วนใหญ่จะเป็นข่าวเสียหายนะคะ
อืมอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูมิวกี้ไปรยานะครับหลังเลิกแฟนนะฮะยอมรับรู้ว่ามีคนรอเหยียบซ้ำนั่นเองนะฮะก็หลังจากเลิกจากเควินไปพร้อมทั้งเปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อต่างชาติไปเมื่อช่วงวาเลนไทน์นะล่าสุดมิวกี้ไปรยาโพสต์จบความรักอีกครั้งด้วยความเสียใจนะครับบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เสมอไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะนะฮะเรื่องของความรักมิวกี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าความรักเนี่ยสวยงามแล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนมิวกี้ให้มีแรงบันดาลใจในทุกๆอย่างเลยมิวกี้พยายามประคับประคองนะฮะทุกความสัมพันธ์เอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มิวกี้จะทำเอาไว้ได้โดยเฉพาะครั้งนี้มิวกี้พยายามยื้อและยื้อแล้วก็ไปต่อนะฮะมิวกี้เสียใจมากที่ความรักของมิวกี้กับเชฟครั้งนี้ได้จบลงอีกครั้งและก็มิวกี้พยายามยื้อให้ถึงที่สุดครั้งนี้ทำให้มิวกี้เรียนรู้อีกครั้งว่าความรักอย่างเดียวอาจไม่พอมันต้องมาพร้อมกับความจริงใจและก็ความซื่อสัตย์นะฮะมิวกี้รู้ดีว่าทุกการเคลื่อนไหวของมิวกี้จะมาพร้อมกับข่าวเสมอและคนก็มีอีกหลายคนที่รอคอยเหยียบซ้ำเมื่อมิวกี้ล้มคอมเมนต์แย่ที่คอยตามด่ามิวกี้แบบสะใจตลอดเวลาแบบสนุกปากทำได้เลยค่ะหากมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจและคุณมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ เออนะคะค่ะ
จบรักไปเลย
ค่ะเอาเดี๋ยวเพพักกันนะ
พักกัน
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เอส เอส Coffee Plus นะคะกาแฟดีสำหรับคุณผู้หญิงค่ะนะคะไม่ใช้น้ำตาลนะคะใส่หญ้าหวานนะคะรสชาติมันจะเหมือนน้ำตาลเลยแต่ว่าแคลอรี่มันต่ำมากเลยนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นมี soy protein ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะคะต้อง
ครับ
เอส เอส Coffee Plus พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะวันนี้พร้อมโปรเนาะ
เอาโปรก่อน
เออโปรยังไงคะ
<laughs> รีบไปไหนนะฮะหนึ่งกล่องครับยี่สิบห้าซองด้วยกันนะฮะกล่องละ
แม่รีบไงไม่จะไปอ่านข่าว
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยเป็นเซตเลยนะครับซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ